ค้านะคะไปร้านค้าที่มีแอปธนาคารนะเขาเอาตังค์ให้กับแม่ค้าแล้วกันนะเขาเอาตังค์ให้กับแม่ค้านะคะแล้วก็ให้แม่ค้าทำการสแกนให้นะคะสแกนจากไลน์แอปได้เลยใครจะสแกนให้ก็ได้ค่ะนะคะสวัสดีจ้านะคะ มาคนไหนขอแชร์ คนไหนขอแชร์ ได้เลยนะคะส่งพี่โทรไปแล้วนะ ได้ไหม
อุ้ย ตอนแรกหนูคิดว่ามันติด <laughs> ได้ยินไหมคะ
สวัสดีจ้า คนสวย
สวัสดีค่ะพี่นกอุ้ยตื่นเต้นนะหนูกดแล้วเมื่อกี้หนูว่าไม่ติด
มาแบ่งปันเพื่อนๆหน่อยว่าตั้งแต่มาเจอดอกลิแล้วเนี่ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง นะคะตื่นเต้นกับอะไร
อุ้ยตื่นเต้น <laughs> ก็ชื่อดาวนะคะ เป็นคนไทยใหญ่พี่นกเป็นคนไทยใหญ่ก่อนหน้านี้ก็หนูก็ทำงานประจำมาพี่นกทำงานประจำเป็นแม่บ้านค่ะมีรูปด้วยเดี๋ยวให้ดูรูปดีค่ะจะได้แบบอันนี้เดี๋ยวนะ ไม่ตื่นเต้นอ่ะหนูไม่คิดว่าจะโทรติดงานอ่ะ นี่เมื่อก่อนหนูก็ทำงานแม่บ้านขัดส้วมแบบนี้เลยค่ะพี่นกแล้วก็ เงินเดือนก็ได้ประมาณ 8-9 พันอ่ะก็คือแบบตอนนั้นคือได้น้อยมากแทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว แล้วก็ตัวก็อ้วนด้วย <laughs> ตอนนั้นไม่คือแบบชีวิตอ่ะมันแบบมันมาพร้อมกันหมดเลยอ่ะทำงานขัดส้วมล้างห้องน้ำเดือนหนึ่งก็ได้ 8-9 พันอ่ะหน้าก็แบบ ทาครีมบินก็ไม่ได้ทาตอนทำงานแม่บ้านก็ทำงานหนักแล้วก็แบบ ไม่ได้ใช้อะไรดีๆก็คืออันนี้คือห้องตอนที่ยังไม่ได้มาเจอดอกลิศก็คืออยู่ห้องแบบนี้ก็อยู่ห้องแคบๆแบบนี้เลยพี่นกหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็ไม่คิดหรอกก่อนที่จะมาเจอดอกลิศก็คือมาป่วยเป็นอันนี้ก็คือเป็นงูสวัสด์พี่นกคือแบบตอนนั้นก็คืองานก็ไม่ได้ทำเงินเดือนก็ไม่มีแล้วก็เอาจริงๆก็คือเครียดอยู่นะที่บ้านก็เป็นหนี้ด้วยอะไรเงี้ยคือหลายอย่างอ่ะแล้วก็มีคนมาบอกให้หนูโหลดแอปดอกลิศก็คือแบบว่า ก่อนที่จะมาเจอแล้วก็มีคนบอกว่าให้หนูโหลดหนูก็เลยบอกว่า หนูไม่รู้จักแอปดอกลิศคืออะไรไม่รู้จักแล้วก็หนูก็โหลดหนูเห็นว่าถูกต้องตามกฎหมายทีเนี้ยพอหนูรู้ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมหนูก็โหลดพอหนูโหลดเสร็จแล้วหนูก็เข้ามาเรียนในกลุ่มนี้แหละเข้ามาฟังดูแบบตอนแรกไม่เข้าใจเพราะว่าหนูเป็นคนไทยใหญ่รอบที่สองก็คือไม่เข้าใจรอบที่สามถึงขั้นแบบเดินไปเซเว่นอะไปเอาสมุดปากกามาจดแบบละเอียดเลยก็ทำความเข้าใจพอเข้าใจแล้วรู้ว่าต้องทำอะไรทีเนี้ยหนูตื่นเต้นมากพี่นกพอหนูเข้าใจแผนอะเข้าใจแผนแล้วก็ฟังรู้เรื่องฟังวัดเข้าใจแล้วแบบตื่นเต้นหนูแค่มองว่าที่เนี่ยหนูเป็นแม่บ้านหนูก็มีโอกาส หนูเป็นแม่บ้านนะหนูก็อาจจะมีโอกาสมีรายได้อาจจะแบบออกจากงานไปเลยเนี่ยคือคิดตอนนั้นคือคิดขนาดนั้นเลยนะคือแบบหนูมั่นใจอะพี่นกก็เลยแบบว่าตอนนั้นไม่มีเงินอยากมี ID อยากจะแบบว่าอยากได้สินค้ามาแล้วก็หน้าด้านไปยืมคนอื่นเลยไปยืมมาประมาณ 5-6 พันนี่แหละเอาสินค้ามากินประมาณ4 ชิ้นตอนนี้ก็คือขาไม่ลายแล้วพี่นกขาหนูไม่ลายแล้วนะนี่เป็นรอย คือแบบ ใช่ตอนนั้นคือหนูอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่หนูสิ่งหนึ่งที่หนูมั่นใจก็คือที่นี่มีระบบ support มีระบบ support มีระบบช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยหนูว่าหนูเป็นแม่บ้านหนูก็มีโอกาสหนูก็เลยทำควบคู่กับงานประจำอ่ะ2 เดือนก็ได้ค่าคอมมาประมาณ40,000ก็มั่นใจเลยแบบลาออกพี่นกลาออกเลยลาออกจากงานตอนนี้ก็ทำดอกบิ๊กมาประมาณ2 ปีแล้ว2 ปีนิดๆก็คือครบ2 ปีเมื่อเดือนที่ 11ที่ผ่านมาตอนนี้ก็2 ปีกว่าแล้วก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจอ่ะตื่นเต้นมาก
ชีวิตดีขึ้นไหม
โอ้โหพี่นก
ชีวิตดีขึ้นปะ
คือเดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่าสิ่งที่หนูได้จากดอกบิ๊กนะ คือแบบว่าตอนแรกก็คือแบบว่าเรามาเนาะก็คือแบบว่าเป็นริ้วรอยใช่ไหมหนูก็มากินสินค้าแล้วก็เริ่มเกิดผลลัพธ์แล้วก็แค่สร้างยอดดาวน์โหลดแล้วก็ ดึงคนเข้ากลุ่มอย่างเดียวเลยก็คือใช้ระบบ นี่อันนี้คือกำไรก้อนแรกที่ได้40,000แรกหนูก็ไปซื้ออันนี้แล้วก็ไปหาบอสครั้งแรกก็ไม่เปิดหน้าเลยตื่นเต้นมากตอนนั้นอ่ะคือแบบนอนไม่หลับเลยพี่นก แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าอันนี้ก็คือที่ได้จากดอกบิ๊กหลายๆอย่างก็คือได้ไปทำหน้าอะไรเงี้ยมีกระเป๋าใบแรก
บักเรื่องบ่ได้ไปฮู้บ่บักเรื่องบ่ได้ไปฮู้บ่บ่ได้รับสายโทรมีเวียกบ่ได้รับสายบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปบ่มีสัญญาณ
แล้วก็ คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่หนูไม่เคยได้ในชีวิตอะ
บอกบักเรื่องโทรหาหมู่บ่มีบ่
แล้วก็ได้สะสมทอง เวลาหนูได้ค่าคอมมาได้กำไรมาบอสก็จะสอนว่าให้สะสมทองนะนู่นนั่นนี่นั่นหนูก็จะสะสมทองไว้พอหนูยังไม่มีข้อมือบอสก็บอกว่าไปซื้อข้อมือนะอะไรเงี้ยหนูก็ไปซื้อข้อมือเนี่ยพี่หนูคือหนูทำตามระบบอย่างเดียวเลยก็คือแบบเรายังไม่มีอะไรบอสก็จะถามว่าเวลาเราได้ตังค์มาบอสก็จะสอนให้เราเก็บตังค์แล้วก็เอาเงินไปใช้อะไรบอสก็จะสอนทุกอย่างอ่ะหนูดีใจมากเลยนะที่หนูมาเจอดอกเบี้ยแล้วก็สิ่งที่หนูได้ตอนนี้ก็คือสะสมทองได้ประมาณ27 บาทแล้วพี่นกคือแบบ
เดี๋ยวพี่คูณให้ ตอนนี้ทองขึ้นใช่ป่ะ โหโชคดีมากเลยนะดาวที่เราสะสมทองอ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะแบบไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้พี่นกคือแบบ
พี่จะคูณให้ดาวดูนะ27คูณ36,600นะ ดาวมีเงินเก็บตัวเนี้ย988,200อ่ะเกือบล้านอ่ะ
จาก
เกือบล้านอ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะแบบหนูพูดแล้วขนลุกเลยตอนที่หนูซื้ออ่ะ29,000ใช่ไหม29,000 อ่ะ30,000ประมาณนั้นไม่ถึงไม่เกิน30,000เนี่ยก็คือจากที่แบบไม่เคยได้อะไรก็คือมีโอกาสได้ไปสัมผัสแบรนด์เนมอะไรเงี้ยโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาก็คือบอสก็บอกว่าซื้อนะซื้อให้รางวัลตัวเองเราก็จะได้มีแรงทำงานหนูก็แบบถ้าหนูไม่ได้เจอดอกนี้นะพี่นกทุกวันนี้หนูก็ต้องตื่นเช้าไปทำงานประจำคำว่าแบบ
อืม อืม
คือมันเกินคำว่าเงินอะเหมือนหนูได้ชีวิตใหม่เลยอะก็คือหนูก็ไม่เคยมีอะไรให้พ่อให้แม่แต่ทุกวันนี้หนูมีเงินให้พ่อให้แม่ด้วยแล้วก็ พาตัวเองลาออกจากงานประจำแล้วก็จดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วล่าสุดก็คือจากที่เคยอยู่ห้องแคบๆอะตอนนี้ก็มาอยู่คอนโดแบบ ไม่คิดอะว่าจะได้แบบนี้คือชีวิตหนูนะถ้าหนูไม่ได้มาเจอที่นี่ทุกวันนี้หนูก็ต้องตื่นเช้าไปทำงานประจำอะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบนั้นมาตลอดอะ
อืม
ก็ดีใจมากๆอ่ะก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยพี่นกมันแบบ ชีวิตเนี้ยมันเกินฝัน
เนาะ
หนูก็ไม่